สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ เอส เอ็น เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากันอยู่กันที่สาขาใหญ่นะครับผม วันนี้พามาชมรถตักนะครับ Hitachi นะครับ แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับผม คันนี้เป็นไซส์ขนาด สอง คิว นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับผม พุ่งกีขนาด สอง คิว นะครับ ตัวนี้ เราพาดูรอบๆกันก่อนนะครับผม ตัว Hitachi คันนี้นี่ก็เป็นรถตักนะครับ ที่ดูบึกบึนนะครับ ดูถึกทนนะครับ เพราะว่าผลิตร่วมกับ บริษัทที่ชื่อว่าจอห์นเดียนะครับ จอห์นเดียนะที่ทำรถไถนะ Hitachi รุ่นนี้จะผลิตร่วมกับจอห์นเดียนะครับ เพราะฉะนั้น รุ่นนี้จะมีขายที่อเมริกาด้วยนะครับผม ก็เป็น Hitachi แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ รถญี่ปุ่นนะครับ สายพันธุ์อเมริกันเหมือนเช่นเคยนะครับผม หัวเก๋งใหญ่นะครับคันนี้ อย่างที่เห็นเลยนะครับ รุ่นนี้ เหล็ก ช่วงล่าง ช่วงคัสซีหนาปึกนะครับ เหล็กหนามากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูกันที่ยางก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็ยามเช้าอยู่นะครับนะตอนที่ถ่ายนะ อันนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ แล้วก็ขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า นะครับผม ยางไซส์ลายหิมะนะครับ ทั้งสี่เส้นเหมือนกันหมดเลยนะครับผม นี่ก็ แอร์นะครับ ตรงพัดลมแอร์นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านใต้ครับ เกียร์ torque นะครับ เกียร์ torque สี่ speed เหมือนเดิมนะครับ parking brake แบบดิสเบรกนะครับผม ก็มี solenoid เนาะตรงที่เห็นนะครับ control ไม่รู้เห็นหรือเปล่า กล้องเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ตรงนั้นก็เป็น control เหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้จัดเต็มนะครับเหมือนเดิมนะครับ จัดเต็มมากๆครับคันนี้ ปุ้งกีนะครับ ปุ้งกีมีตะขอนะครับผม ไว้เกี่ยวของได้นะ นี่เลย ปุ้งกีสองคิวนะครับ ปุ้งกีก็ สภาพสวยดีนะครับ อันนี้เลยนะครับ นี่ ความหงายนะครับผมหนาปึกนะครับ ตัวนี้กระบอกรุ่นใหม่นะครับผมกระบอกกลางเนาะเป็นแบบน็อตนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์อยู่นะ ตัวนี้ลายไฮดรอลิกเยอะครับสี่ลายนะครับผม มีสี่ลายนะ จะเอาไปใส่อะไรก็ได้นะครับผม นี่เลยหัวเก๋งใหญ่นะครับผม เหมือนเดิมหัวเก๋งใหญ่ กระจกก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบเอ็ด บานนะครับผมตอนนี้ นะพามาดูเครื่องกันเลยนะครับ เครื่อง Hitachi แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ หก บี ดี หนึ่ง Turbo นะครับตัวนี้ หก บี ดี Turbo นะ สภาพเดิมนะครับเครื่องเนาะ แต่ภายนอกก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ยาหม้อน้ำนะครับผมหม้อพักหม้อน้ำนะ เครื่องเดิมๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างกันครับ นี่เลยนะครับฝั่งปั๊มโซล่านะครับ สวยนะครับเครื่อง อย่างที่เห็นนะครับไม่มีรอยทำอะไรทั้งสิ้นนะ นอกจากถ่ายของเหลวนะครับผม นะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะอันนี้ก็ หกสูบนะครับเครื่อง หก บี ดี มีกรองดักน้ำนะ รอยไม่มีเลยนะเนี่ย นี่รอยไม่มีเลย โอ้สงสัยน้ำมันไม่เคยหมดนะครับ ไม่แยกนะ ก็ถือว่าดูแลดีนะครับโซล่ามาเต็มถังนะ เดี๋ยวปิดก่อน นั่นก็สั่งไฮดรอลิกนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันครับ นี่ก็เลยข้างบนนะครับหัวเก๋งใหญ่มากครับคันนี้ ใหญ่ถือว่าใหญ่กว่าพิเศษของพิเศษนะตัวนี้นะ ใหญ่กว่าหัวเก๋งทั่วไปเยอะนะครับ ก็นี่เลยนะครับเบาะ คนนั่งข้างเป็นหนังนะครับคนขับเป็น ผ้ากำมะหยี่นะครับผม นี้ก็วิวภายในหัวเก๋งนะกว้างๆนะครับ ตัวนี้หน้าจอเกวัตเป็นรุ่นใหม่ของฮิตาชิรุ่นนี้นะครับผม อันนี้ก็เกรอบเครื่องนะครับ พิเศษเฉพาะรุ่นพวกนี้เท่านั้นนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นซีเรียนสูงนะครับ มีเกสี่ control เลยนะครับใช้จริงสองนะ นี่สวิตช์ทั่วไปนะครับสวิตช์ไฟสวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินก็มีนะครับตัวนี้มีแอร์มีครบนะครับ เนาะ ดับเครื่องฉุกเฉินก็มีนะนะ นี่เลยครับเดี๋ยวจะเปิด on ให้ดูนะครับเนาะ นี่แอร์นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด on ให้ดู ครับผมก็สตาร์ทเครื่องง่ายๆนะ นะ parking brake ไปก็ทำงานหมดนะเกวัดรอบเครื่องดิจิตอลด้วยนะครับ เนาะคันเร่งก็เร่งปกติเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับอันนี้เครื่องนิ่มมากๆไฟเลี้ยวไฟอะไรมีโชว์ขึ้นหมดนะ ทั้งหน้าจอระบบไฟเช็คให้หมดครับไม่ต้องห่วงนะ พี เอส เอ็น นะ เครื่องนิ่มๆนะครับ แอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็น ต้อง ผมเปิดกัน นี่เลย มันจะมีเสียงแล้วเนาะ แอร์เดิมนะครับ ก็บริการเช็คระบบแอร์ก่อนส่งมอบ นะครับผม โอ้ คันนี้รีวิวนานเนาะ ออปชั่นเยอะ ออปชั่นเยอะนะคันนี้ นะ ตรงเดี๋ยวดูข้างบนก่อน เดี๋ยวลืม ข้างบนที่บังแดดวิทยุนะครับ ใบปัดน้ำฝนลำโพง รอบทิศนะ คันนี้ลำโพงรอบทิศ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็หากท่านใดสนใจนะครับกับ Hitachi LX ร้อย นะครับที่ เอส เอ็น เอ็ม นะครับ พร้อมใช้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ไว้เจอกันเที่ยวหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม